เด็กๆสองเดือนเต็มแล้วนะคะ ตอนนี้ฟันคมแหลมมาก สงสารแม่ใบเงินก็เลยเอาบอระเพ็ดผงกับทองพันช่างมาป้ายหัวนมให้นะดูสิยังจะอยากจุ๊บอีกหรือเปล่า ได้ผลไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่างน้อย ตรงนี้ตรงผิวของเขาจะได้ไม่อักเสบนะคะอ้าว เจ้า เจ้าแก้มมาชิมนะคะ หน้าตามอมแมมอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่อาบน้ำนะคะ อาบทุกวันค่ะ อาบน้ำเช็ดตัวทุกวันแต่ว่าไปเล่นดินนะดูสภาพ
เสียงดัง
เล่นดินขุดดินนะคะ บอระเพ็ดถ้าสมมติว่าจะชำจะขยายก็เอามาพาดตามต้นไม้แบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเกิดเองเนาะ ดูสิจอมป่วนแก๊งนี้นะคะ ขุดดินใหญ่เลย นี่เจ้าไมโลนะคะ บอระเพ็ดผงสามารถใช้เช็ดตัวเด็กๆได้นะคะ หรือใช้เป็น เอ่อ เป็นข้อๆมาทุบน้ำได้ เอ้า ผลปรากฏว่า ก็ยังดูดนมจุ๊บนมแม่เหมือนเดิม โถโถโถ สงสารแม่ใบเงินจังเลย ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ใบเงินด้วยนะคะ สินค้าในตะกร้าสินค้าฝากอุดหนุนบ้านเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ